โห นี่บ้านของไอ้ละพิน ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารแบบนี้วะ
นายเป็นซุปเปอร์แมนหรือไง ถึงได้มาช่วยคนอื่นได้ทันเวลาตลอด ไม่น่าเป็นพวกแก๊งค้ายาเลย
นั่นมันสร้อยคอของเองนี่หว่าเคน
ใช่ โล่งอกไปทีนึกว่าจะหายซะแล้ว
เมื่อไหร่ฉันจะได้เจอนายอีกเนี่ย จะได้คืนของสำคัญให้นายสักที
ผู้ชายที่เองช่วยไว้ เป็นพ่อของไอ้ละพินกับผู้หญิงคนนี้
เธอชื่อ พิมพ์สาย
เฮ้ย นี่เองรู้จักชื่อผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอวะ
ก็ เขาเป็นยูทูบเบอร์ช่องพิมพ์สายใครๆก็ต้องรู้จักปะวะ
ถ้าอย่างนั้นก็จับตัวเรียกค่าไถ่ แลกกับมินตยาเลยดีไหม
ไม่ เราทำแบบนั้นไม่ได้
เรื่องที่ให้ไปสืบเป็นยังไงบ้างพี่ชัยยะ
มินตยาไม่ได้อยู่ที่บ้านจ่ายง น่าจะไปซุกอยู่ที่ไหนสักแห่ง นี่ก็เย็นมากแล้วจะกลับกันได้หรือยัง
ถ้าอย่างนั้นพี่ชัยยะกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวฉันตามไป
ใครมาคะ อ้าวคุณพิมพ์จะไปไหนคะ คุณพิมพ์
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันบอกให้หยุด หยุด หยุด ฉันบอกให้หยุด เดี๋ยวก่อน โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ
น้าแก้วใจ มีอะไรล่ะครับ
คุณแสนคำคะ คุณพิมพ์นะสิคะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
แล้วไปทางไหนครับ
โน่นค่ะวิ่งออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ พิมพ์ พิมพ์พิมพ์อยู่ไหนพิมพ์
คุณ คุณอยู่ที่ไหนอะ ฉันรู้นะว่าคุณอยู่แถวนี้ ออกมาเจอกันหน่อยไม่ได้หรอ ฉันแค่อยากจะขอบคุณ ที่คุณเคยช่วยฉันเอาไว้
เฮ้ย ย่า มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้
แล้ววันนี้ คุณก็ช่วยพ่อฉันไว้อีก คุณจริงๆด้วย
จะตามมาทำไมเนี่ยเจ็บตัวจนได้ นั่งก่อน ไหนดูสิ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมมียานวด ทำมาจากสมุนไพร นวดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
โอ๊ย
ทีหลังอะ เวลาเดินก็ต้องระวังหน่อย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมามันจะไม่คุ้ม
อันนี้สร้อยของคุณใช่ไหม ฉันเอามาคืน
ใช่ ขอบคุณมากเลยนะที่คุณเก็บไว้ให้
เดี๋ยวสิ
แล้วที่คุณตามผมมาเนี่ย มีอะไร
ฉันถามจริงๆนะ คุณเป็นพวกค้ายาอย่างที่แสนคำบอกหรือเปล่า
แสนคำ นี่คุณรู้จักกับแสนคำด้วยเหรอ แล้วเขามาอยู่กับคุณได้ยังไง
ฉันถามคุณก่อนนะ คุณยังไม่ตอบเลย แล้ว คุณอยากจะรู้เรื่องของแสนคำไปทำไม
คุณตอบผมมาเถอะนะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์อยู่ไหนพิมพ์พิมพ์อยู่ไหน
แสนคำ
เอาไงดีวะ ไปก่อน
เอ้า
พิมพ์ พิมพ์ สองคนนั้นเป็นใครอ่ะ เขามาคุยอะไรกับพิมพ์
ก็แค่คนรู้จักนะ ปรึกษาเรื่องจะทำคอนเทนต์ไม่มีอะไรหรอก รีบกลับกันดีกว่า
ถ้าหาเงินมาใช้พวกเขาไม่ทัน บ้านเราจะต้องล้มละลาย ทางรอดเดียวที่จะรอดก็คือ พี่พิมพ์ต้องแต่งงานกับไอ้เนวิน แต่พี่พิมพ์คงไม่ยอมแน่ๆ
พี่เองก็ไม่ยอมเหมือนกัน
พี่แสนคำจะทำอะไร
แคนทองคำ วัตถุโบราณแบบนี้ ต้องมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาทแน่ๆ ฮัลโหล ขอสายอาจารย์วิโรจน์หน่อยครับ
เฮ้ยแสนคำรอนานไหม
ไม่หรอก นี่ ตั้งแต่แกไปเป็นอาจารย์สอนโบราณคดีเนี่ยเราสองคนไม่ได้เจอกันเลยนะ งานยุ่งเหรอวะ
อย่าเรียกว่างานยุ่ง แกดูขอบตาฉันนี่ ออกมาเจอแกได้ก็บุญแล้ว
เออเออเออแล้ว ที่ฉันนัดแกมาในวันนี้ ฉันอยากจะถามเรื่อง แคนทองคำ
ทำไมช่วงนี้มีแต่คนอยากรู้เรื่องแคนทองคำวะ <laughs>
แกหมายความว่ายังไง
ด็อกเตอร์วิทยาก็ใช้ให้ฉันค้นหาข้อมูลของแคนทองคำ แล้วก็ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้โดยเด็ดขาด
มันคงสำคัญมากสินะ สุดๆนี่ แล้วแกพอจะบอกได้ไหมว่า ไอ้แคนทองคำเนี่ยมันสำคัญยังไง
อ่าอาจารย์วิโรจน์ วันนี้คุณไม่มีสอนหรือ
มีครับ เผอิญนัดกับเพื่อนไว้มาคุยกัน ด็อกเตอร์มานานแล้วเหรอครับ
ผมเพิ่งมามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เฮ้ยนี่แกว่างก็ดีแล้ว ฉันหิวข้าวอ่ะเราไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า ด็อกเตอร์ครับ เรียนเชิญด็อกเตอร์ด้วยนะครับ
ไม่ ผมมีธุระเชิญพวกคุณตามสบายเลย
ขอตัวนะครับ